สวัสดีครับซอนนะครับเป็นบาริสต้าวันนี้เราอยู่กับกาแฟ แฮปปี้ คอฟฟี่ โก กาแฟอินทผลัมเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่ทุกคนสามารถดื่มได้และที่สำคัญมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์รสชาติกลมกล่อมอร่อยวันนี้ผมเลยจะนำกาแฟ แฮปปี้ คอฟฟี่ โก มารังสรรค์เป็นเมนูที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านมาเริ่มกันเลยครับมาดูเมนูแรกกันนะครับเมนู แฮปปี้ คอฟฟี่ โก ลาเต้ส่วนผสมหลักๆของเรานั้นก็คือ แฮปปี้ คอฟฟี่ โก แล้วก็นมอัลมอนด์ซึ่งตัวนี้เราจะใช้เป็นนมตัวไหนก็ได้ที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาชงกาแฟ แฮปปี้ คอฟฟี่ โก กับน้ำร้อน 80-100 ml นะครับง่ายๆเลยเราแค่เตรียมนมที่เราเตรียมไว้เทไปเลย top ด้านบนนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้แล้วเมนูแรก แฮปปี้ คอฟฟี่ โก ลาเต้เมนูแรกของเรานะครับตัวนี้มันก็จะได้กลิ่นหอมจากแอลมอนด์นะครับแล้วก็จะมีกลิ่นกาแฟบวกกับมะพร้าวเล็กๆน้อยๆจากตัว แฮปปี้ คอฟฟี่ โก ของเราที่เป็นส่วนผสมหลักที่เราใส่เข้ามาเพิ่มครับเมนูที่2ของเรานั้นคือกาแฟส้มพระเอกของเราในทุกๆเมนูใส่น้ำส้มไปก่อนนะครับอันดับแรกตามด้วย แฮปปี้ คอฟฟี่ โก ของเรานะครับสีสันสวยงามน่ารับประทานเมนูที่3นั่นคือกาแฟมะพร้าวนะครับส่วนผสมในกาแฟนี้นะครับมีแค่2ตัวหลักนั่นก็คือน้ำมะพร้าวแล้วก็ แฮปปี้ คอฟฟี่ โก เหมือนเดิมนะครับขั้นตอนแรกแล้วก็เตรียมกาแฟของเราโดยตัวนี้นะครับเราจะใส่กาแฟ1ซองตามด้วยน้ำมะพร้าวนะครับประมาณเศษ2ส่วน3สุดท้ายนะครับตามด้วยกาแฟ แฮปปี้ คอฟฟี่ โก นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าตัวนี้อร่อยมากเนื่องจากกาแฟของเรานะครับมีครีมเทียมที่ทำมาจากมะพร้าวนะครับทำให้มีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณแล้วก็เส้นผมเมนูที่4นะครับเรามาเพิ่มความสดชื่นด้วยผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอย่างสตรอเบอรี่กันดีกว่าหลักๆนะครับเราก็ใช้เป็นไซรัปสตรอเบอรี่นะครับตัวนี้นะครับอาจจะต้องใส่ในส่วนของน้ำเพิ่มขึ้นไปหน่อยเนื่องจากว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยมันเป็นไซรัปสตรอเบอรี่นะครับมันจะมีความเข้มข้นแล้วก็จะมีความหวานสูงแล้วก็ใส่ในส่วนของไซรัปนะครับสตรอเบอรี่เข้าไปด้านล่างประมาณนี้นะครับเมนูที่5ของเรานะครับนั่นก็คือมัทฉะลาเต้นะครับนั่นก็คือในส่วนของชาเขียวผสมกับกาแฟ แฮปปี้ คอฟฟี่ โก ของเราเมนูที่ 6 ของเราในวันนี้นั้นนำเสนอเป็นเมนูร้อนอย่างมอคค่านะครับซึ่งส่วนผสมก็คือ แฮปปี้ คอฟฟี่ โก บวกกับผงโกโก้เพิ่มผงโกโก้นะครับประมาณ 1-2 ช้อนโดยประมาณนะครับแล้วแต่ความชอบกินเนี่ยจะมีความหอมโกโก้นะครับแล้วก็หอมกาแฟรวมกัน และมาถึงเมนูสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Apple Sparkling Coffee นะครับผมกาแฟกับโซดานะครับแล้วก็จะเพิ่มความสดชื่นด้วยน้ำผลไม้อย่างแอปเปิลนะครับ ตามด้วยโซดานะครับ ปิดท้ายนะครับด้วยกาแฟของเรานะครับ Happy Coffee Go ตัวกาแฟเนี่ยยังมีความได้กลิ่นอยู่แล้วก็จะมีความหอมของน้ำแอปเปิลที่เราใส่เข้าไปแล้วก็จะมีความสดชื่นเล็กน้อยจากตัวโซดาที่เราใส่เข้ามานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเมนูที่เรานำมารังสรรค์กันในวันนี้ทั้งหมด7เมนูนะครับยังไงก็อย่าลืมไปลองทำดูนะครับ